หน้าฝนแล้วนะครับ ใครที่กำลังตามหารถที่ผ่อนถูกๆนะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Honda City นะครับ ปี 2012 สีคุณชายขาวๆหล่อๆเลยนะครับ ผมมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ จะบอกได้เลยว่าตัวนี้สีขาวเดิมทั้งคันจากโรงงานนะครับ ผมไฟด้านหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมทั้งหมดเลยนะ สวยไม่มีริ้วรอยนะครับ ผมอันนี้ทำความสะอาดชงมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะนะครับ มาถึงฝั่งนี้นะของเราก็จะเป็นนี่ชุดยางนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับไฟขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยนะครับหน้าฝนนี้ใครอยากลุยก็จัดเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เกาะถนนไม่ลื่นแน่นอนนะครับ มาชุดสีไล่ตั้งแต่โซนด้านหน้าจนถึงด้านหลังนี่โอ้โห ขาวนวลๆแบบนี้เลยนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ มาดูด้านหลังกันเร็วนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ผมนี่ไฟเลี้ยวนะครับ สวยเนี่ยไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ผมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตาโลโก้ Honda City ตัวนี้สวยมากนะครับ ผมมาดูฝั่งนี้นะครับ เอาให้รอบคันนะครับ เอาให้รอบคันนะครับ ใครอยากดูนะครับ อยากดูตัวจริงต้องเข้ามาดูนะ ตัวนี้นะ ถ้าอยากเห็นตัวจริงมาลองขับได้นะครับ ผมนี่เลยจัดเลยนะครับ กับงบประหยัด แบบนี้นะครับ ไม่ต้องทนเปียกฝนอีกต่อไปนะครับไม่ร้อนแดดด้วยแอร์ข้างในก็เย็นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ พื้นที่กว้างขวางขนาดนี้นะครับ ผมไปไหนก็ใส่กระเป๋าเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กว้างขวางขนาดนี้และที่สำคัญนะครับ ผมนี่มียางอะไหล่แล้วชุดอุปกรณ์ครบนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไปเดินทางไกลๆได้เลยนะครับ ใครที่สายลุยนะครับ ต้องจัดเจ้าตัวนี้มาชมกันที่ภายในต่อเลยแล้วนะครับ ผมตัวนี้ครับข้างในโทนดำนะครับ ตัดด้วยสีครีมนี่อย่างสวยเลยนะครับ ผมสำหรับคุณชายคุณหญิงนะ ต้องจัดเจ้าตัวนี้นะครับ ผม พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีร่องรอยเป็นหนังหุ้มอย่างดีนะครับ นี่เลยนะครับ ตาโลโก้ยังอยู่ครบนะ มาดูที่คอนโซลหน้านะครับ สวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมขับง่ายสบายๆนะครับสำหรับหน้าฝนนี้ลุยได้นะครับ ผมพวงมาลัย multifunction นะครับ ผมสามารถปรับโหมดเล่นอยู่ในตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนี่สวยๆเลยนะ แล้วก็ข้างในเบาะหนังหุ้มอย่างดีสีครีมนะครับ ผมเข้ากับสีตัวรถนะ ผมว่าตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางนะ นี่เลยนะครับ ผม ใครอยากมีไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ไปชมกันมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เจ้าซิตี้ตัวนี้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ ผมผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทนะครับ เป็นพนักงานรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ ชัดเจนเอกสารชัดเจนแบบนี้นะครับ จับจองเจ้าตัวนี้ไปได้เลยนะครับย้ำอีกทีผ่อนแค่ 5,000 นะครับฝนกำลังจะมาแล้วด้วยนะครับ ผมไม่ต้องทนเปียกฝนแล้ว หรือใครจะเป็นแม้แต่ทั้ง รับเงินสดเคยติดปัญหาตรงไหนมาติดแบ็คลิสติดแท็กซิ่งนะครับผมหรือว่าติดล่าช้าตรงไหนมา ตัวนี้พี่ปืนก็รับแก้เคสนะ ลองโทรมาปรึกษาก่อนนะครับผมช่วยได้ทุกคันช่วยดันทุกคันนะครับฝากไว้ด้วยครับผมพรทิพย์ออโต้คาร์นะครับอยู่เส้นถนนกาญจนาภิเษกนะครับติดกับสถาบันเนติบัณฑิตนะครับใครมาไม่ถูกนะครับลองโทรมาเดี๋ยวส่ง location ให้นะครับและใครที่อยากปรึกษาเคสเช็คเครดิตนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับโทรมานะใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับอยากเป็นเจ้าของเจ้าซิตี้หล่อๆตัวนี้นะครับรีบโทรมานะครับเดี๋ยวพี่ปืนรับพิจารณาทุกเคสเลยนะครับผมวันนี้ฝากไปด้วยนะครับฝากกดหัวใจกดติดตามนะครับผมมีข้อมูลสาระดีๆมีเงื่อนไขไฟแนนซ์อัปเดตให้แล้วก็มีรถสวยๆมารีวิวนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมฝากไปด้วยนะพรทิพย์ออโต้คาร์นะครับจัดให้นะครับผม